ทำไมกล้องเหมือน frame rate มันตกๆอ่ะ อืมนี่ไงหกสิบ frame rate แล้วครับทุกคนเรานั่งกินข้าวอยู่นะครับขณะนี้ ก็เช้าแหละเก้าโมงสี่สิบแปดครับโอ้ยเลขสวยด้วยเนี่ยอยู่พี่เพชรนะผม
เย้สวัสดีครับ
พี่อธิบายเร็วนี้เรามีแผนต้องทำอะไรกันบ้าง
วันนี้ผมจะมีถ่ายคลิปกับพี่อีกคนหนึ่งคือพี่โดนะครับ ตอนนี้ไม่มากำลังกำลังขึ้นมาแล้ว แล้วก็เป็นคลิประหว่างผมกับพี่โดที่จะเป็นคลิปของช่องพี่เขาแล้วก็ช่องผม ก็เท่ากับว่าเราถ่ายสองคลิป แล้วตอนบ่ายเราจะมีถ่ายคลิปกับโอตาแมน ซึ่งในกระบวนการทั้งหมดคือมีน้องซันเป็นตากล้อง <laughs> แล้วเป็นกรรมการทั้งหมด
ก็คือผมก็ต้องอยู่กับพี่เขาทั้งวันอยู่แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะปล่อยหลังคลิปพวกพี่เขาเนาะ
เออ ไม่ไม่ไม่พี่ว่าคลิปนี้ลงก่อน อาจจะลงก่อน เอ้ยหรือพอๆกัน
ผมไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดเกมกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูช่องพี่ก่อนเอาว่าทนไปติดตามตรงตัวไอฟังไหนนะสักสักฟังอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค เออกล้องกล้องมันกลับด้านไหม
<laughs> มันกลับด้านสักฟังหนึ่งทุกคนอ่ะไปติดตามเฮ้ยลืมเปิดคลิปเลยเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
อ่าก็สักฟัง
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในงาน บี เอ็น เค โฟร์ เก้า ที เอช Heavy Rotation มันอ่านว่าไงวะนั่นแหละครับอยู่ในงานจับมือซิงเกิลที่เก้า Heavy Rotation เนาะนะครับเฮ้ยเราห่างหายจากการถ่าย vlog งานจับมือไปค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะอ่าวันนี้เราก็กลับมากันแล้วนะครับผมคือวันนี้ผมใช้มือถือถ่ายเหมือนเดิมนะเพราะว่าไม่ได้เอากล้องมานะครับเนื่องจากว่าทุกคนเรามีแบบนี่มีกระเป๋าย่ามใส่เสื้อผ้าเลยคือเป็นงานแรกเนาะที่เราค้างอยู่งานจับมือจนแบบเลิกงานเลยนะครับนั่นแหละของมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะผมก็เลยไม่ได้เอากล้องมานะครับแต่ตอนนี้คือนั่งรอพี่โดอยู่เราก็จะถ่ายคลิปกันนะผมอันนี้ผมมานั่งกินข้าวร้อนก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวรอเจอพี่โดแล้วกันนะครับครับทุกคนตอนนี้พี่โดมาแล้วนะครับผมนี่ครับพี่โดสวัสดีครับเราเริ่มถ่ายคลิปกันเนาะ
ทีมไม่ดูสตาร์ทอัพเลย
เฮ้ย
กูใช่ไม่มีใครดูตอนนี้ไม่ดู
ดูยังพี่ อ๋ออ๋อไม่มีใครดูเลย
ไม่ไม่ดู
โอเคโอเคโอเค
ไม่ดู
ปลอดภัยปลอดภัย
วันนี้จริงๆจะใส่เสื้อเชิ้ตมา จะมีป้ายแบบ
ใช่พี่ ตอนแรกผมก็จะแต่งงั้นมาแต่ผมไม่มีเสื้อเชิ้ตสีแดงเป็นนัมโดซัน
วันนั้นเป็นโดซายแบบหน้าทีม จะมาทีมนี้เลยวันนี้โอ้โหหาไม่ได้
จะรัดงานหน้าไม่ได้เดี๋ยวซีรีส์จบแล้ว
เออ
พักกองแป๊บหนึ่งทุกคนพี่ๆขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับโหถ่ายกันแบบค่อนข้างกิวลาเลยเนี่ยเล่นไปแบบไม่ถึงครึ่งเกมเลยซ้ำอ่ะจากสิบโมงมั้งตอนนี้สิบโมงสิบแปดแล้ว เลขสวยแล้วทุกคนคือผมอยากไปถามพี่เจนิตรอบบุแรกใช่ไหมน่าจะไม่ทันนะบุสองไม่แน่ต้องดูก่อนแล้วก็มีบุสองแองเจิลเฮ้ยคนนี้มาได้ครับเนี่ยอยู่ใน list ผมได้กันเนี่ยนั่นแหละครับพูดแค่นี้แล้วกันเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรู้ว่าผมบ่นไปหาใครบ้างเอ้ยไม่บ่นสิเรียกแบบไปทักทายเออไหนๆเขามาแล้วอะไรอย่างงี้เนาะเออ เดี๋ยวผมขอถ่ายเรื่อยๆก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันตอนถ่ายเสร็จเลยแล้วกันเนาะครับผมเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนครับเสร็จแล้วนะครับผมโอ้โหเสร็จเที่ยงห้านะครับเราเริ่มถ่ายกันประมาณสิบโมงแล้วก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับนี่ครับไปติดตามได้ในช่องพี่โดแล้วก็ช่องเพจเลยนะครับผม
จ้าเดี๋ยวเราติดตาม
ไปตามคลิปกันเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อพี่จับมือไหม
เดี๋ยวเราไปจับมือสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปไทย
<laughs> โอเคครับ
ตอนนี้มันหลายคลิปอยู่
เนี่ยเดี๋ยวผม
เป็นลมแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมไปจับมือใครดีนะคนแรกเฮ้ยต้องไปหาคามิสิเออเนี่ยเดี๋ยวปิดบูสองพอดีเนี่ยเดี๋ยวผมรีบเดี๋ยวผมรีบไปหาก่อนละกันนะทุกคนคือผมจะบอกว่าตอนเนี้ยมันเป็นรอบบูสองเว้ยทุกคนแล้วบัตรผมอ่ะมีแค่สามใบไงแล้วที่เช็คตารางตอนเนี้ยมีพี่เจนิสน้องวิวสตังตรงกันพอดีเลยเออแล้วคือบางคนอ่ะผมอยากวนไงแต่ว่ามันมีแค่สามใบนะครับยังไม่ได้หาเพิ่มเลยอ่ะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรา เอาอย่างละใบก่อนแล้วค่อยไปแบบบุรอบอื่นแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมรีบไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวกลัวไม่ทันนะเวลาครับทุกคนตอนนี้ก็ไปจับมือมาแล้วนะครับเป็นพี่เจนนิสเนาะแล้วก็น้องวิวนะครับตอนนี้คือมันใกล้บ่ายสองแล้วเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปช่องพี่เพชรต่อนะครับพีทกับโอตาแมนเนาะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับนี่ครับพี่การ
เย้
นะครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
ฝากผลงานเลยพี่
ผมนะครับ ช่องการสกาล่านะครับ K A N วักแล้วก็ S C A L A นะครับผมคลิปผมเปิด photo set เล่างานจับมือมี vlog งานจับมือที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ไปติดตามกันได้ครับผม
เย้
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องรีบปิดคลิปก่อนเพราะว่าไม่ได้รีบไปถ่ายคลิปต่อนะซื้อมาจับมือ เจเจเจอกัน
ก็ให้เราพูดสรุปกันหน่อย ก็จะ
ถ่ายคลิปอยู่ทุกคนต้องรีบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาน้องมิวเฮ้ยคนนี้มาได้ไงเนี่ยมีน้องมิว
ยังไงก็คือ
ซี จี เอ็ม น้องวิว bnk ไปสองรอบแต่คือตอนนี้มันบ่ายสามแล้วใช่ไหมแล้วผมต้องรีบไปเช็คอินที่โรงแรมที่ผมจองไว้ด้วยนะครับเพราะต้องมารีบกลับมาตอนเย็นอีกคือตอนนี้เวลาค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับผมเออไม่รู้เหมือนกันว่าบัตรที่มีน่าจะพอหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรีบทำเวลาแล้วกันนะทุกคน คนเวลามาเชียร์ฉิวมากเลยตอนนี้บ่ายสามยี่สิบแล้วมันปิดสี่โมงใช่ไหมผมก็ลืมไปว่ามันต้องมีปิดแถวอีกตอนสี่สิบห้านะครับคือถ้าน้องมิวคนเยอะผมจะตัดใจเลยไปหาน้องวิวเลยเพราะผมต้องวนน้องวิวสองใบนะครับเออแล้วก็อาจจะขายบัตร ซี จี เอ็ม ทิ้งนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาแบบค่อนข้างกระชั้นชิดเหมือนกันนะเออแล้วก็ตอนนี้ถ่ายคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปก็ไปติดตามได้ในช่องของพี่เบสเลยนะครับผมที่ถ่ายกับพี่ออตาแมนนะครับผมไปติดตามมันได้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูแถวน้องมิวก่อนแล้วกันว่าโอเคไหมครับแล้วผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะทุกคนอ่าสามโมงสี่สิบหกเนาะตอนนี้คือไปจับน้องวิวมาเอ้ยเดี๋ยวดิเอางี้ดีกว่าตอนนี้คือไปจับน้องวิวมาแล้วรอบหนึ่งครับแล้วก็ไปหาน้องวิวมาไม่ใช่สองใบทุกคนงอกไปสามใบเลยครับโอ้โหอะไรกันครับนี่เดี๋ยวผมต้องรีบไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนเนาะเดี๋ยวจะกลับมานะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องที่ผมไปแล้วก็ได้ว่าเป็นยังไงนะครับผมเออไปถ่ายดูคร่าวๆแล้วกันเนาะครับ ก็กำลังหาที่พักอยู่นะครับเขาบอกจุดสังเกตคือหน้าร้านนวดครับแล้วก็เดินตรงไปในซอยเล็กๆประมาณยี่สิบเมตรมองด้านขวานะเป็นตึกสีเทาสามแถว ไหนเอ่ย ตึกสีเทาสามแถวอ่า ตรงนี้ไปเนี่ยใช่ทุกคนตรงนี้ตรงนี้เช็คอินเลยดีกว่าเช็คอินเรียบร้อยนี่มีแอร์ทุกคน คืนหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบนี่นะครับ เฮ้ยนี่มีห้องน้ำด้วย เฮ้ยเจ๋งอยู่ นี่ห้องน้ำดีห้องน้ำดีแล้วแต่งตัวสีเทามาพอดีด้วยเออครบนะมีไดร์เป่าผมมาด้วยดีเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนผมไม่ได้เอาไดร์เป่าผมมาอันนี้มีให้ด้วยเจ๋งอยู่ครับเจ๋งอยู่ นี่แต่เดี๋ยวผมแค่แบบเอาของมาแป๊บเดียวแหละจากไบเทคมานี่ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะถ้ารวมตั้งแต่แบบเดินแต่ฮอหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดอะมาถึงตรงเนี้ยอืมเห็นแบบนั่ง บี ที เอสรอรถอะไรด้วยครับก็เวลาก็ประมาณหนึ่งครับได้กะถูกตอนกลับถ้างั้นผมขอตัวไปงานจับมือต่อกันเลยละกันนะเพราะว่าเดี๋ยวรีบไปกินข้าวแล้วก็รีบไปต่อรถรอบพิเศษเนาะแล้วก็ไปเจอกันที่งานจับมือนะครับผม โอ้โหเสียงแหบทุกคนเรามาเจอกันที่งานเลิกเลยครับจะบอกว่าออกมาจากโรงแรมใช่ไหมปุ๊บมาหาอะไรกินแล้วก็รีบไปจับมือแล้วก็มารอส่งนะครับผมตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งคือแบบโอ้โหไม่รู้จะเล่ายังไงเลยทุกคนเรื่องยาวมากนะแต่บรรยากาศก็มาเนี้ยทุกคนทุกคนดูคนนะครับงานเพิ่งเลิกสี่ทุ่มครึ่งโอ้โห พี่พี่คือผมอะไม่มีเวลาจะอธิบายอะไรมากแต่ผมขอประกาศตรงนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำคัญอ่ะ
ลุ้นอะผมขอประกาศขอประกาศ ผมมีโอชิคนใหม่ครับ
เฮ้ย
นั่นก็คือคือคือ น้องมิวซีเจโมเดครับ
เฮ้ยใครนะ
น้องมิวซีเจโมเด
น้องมิวน้องมิว
เอาว่ะ
เรื่องนี้มี story
เปิดตัวว่ะ
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงอ่ะ
เปิดใจไป
น้องมิวเป็นคนเดียวที่ผมไม่จับในซีเจมเพราะว่าว่างแค่รอบเดียวที่เจอไปจับมาแค่ใบเดียว
ใบเดียว
แต่ประกาศโอชิเลยงงกันดิพี่
ทำไมอ่ะมี moment อะไรปะเนี่ย
อ๋อนึกว่าอะไรร่วง คือสายตาที่น้องมองผมผมรู้สึกแบบเอ้ยดูมีความหวังมากว่าเราเรามาจับมือหรือมาหาอะไรเงี้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ยอมรับจริง
คือแบบตาแบบมีแววประกายขึ้นมาเลยอะ
เฮียนึกออกนึกออก
ที่แบบผมมองมองแบบลึกลงไปเลยอะแค่แบบในแปดวิอะ
เรานึกออกเลยอะ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเป็นแปดวิที่แบบว่าโคตรคุ้มค่า
ตอนไปจับมือน้องมิวที่เชียงใหม่อ่ะน้องอาจจะง่วงๆตอนนั้นที่ผมไปจับอ่ะแต่รอบเนี้ยโคตรดี
เออ เฮ้ย
เพราะน้องจำได้ว่าอินดี้ที่เชียงใหม่แล้วมากรุงเทพเลยคือน้องไม่รู้จักกูหรอกแต่ว่าคือเขาก็รู้จักในแบบว่าจำได้ว่าอ๋อไอ้คนนี้คือคนที่ไปเชียงใหม่เราเคยมาหาเขาเออ
น้องจะแบบหน้าแบบยิ้มแย้มนะคะอะไรคือแบบตาเป็นประกายมากทุกคนแล้วผมรู้สึกแบบ
อ่า ใช่แล้วน้องแรกแบบไม่อยากให้ไปแบบตามีความหวังมาก
ใช่ จับมือผมแน่นเลยเนี่ย
ดีมากคุ้มแล้วที่กูเลือกเป็นน้องจับมือน้องมิวสามใบ
อ๋อเออใช่พี่ไปจับมือผมนี่หว่า
เออ
ใช่แต่ว่าเหลืออีกใบหนึ่งที่ไปจับน้องมิว
เออว่ะ
แล้วตอนที่ผมไปจับมือน้องมิวใช่ป่ะผมไปอยู่หน้าเลนน้องมิว <laughs> กวักมือเรียกมาด้วยแล้วผมก็ <laughs> ผมก็กดโอเคใส่น้องก็ <laughs> กดไลค์ได้ <laughs> คุยภาษามือหน้าเลยนั่นแล้วพอเข้าไปคือเรารู้สึกแบบว่าแปดวิที่แบบว่าเฮ้ยแม่งดีมากเลยคือแบบไม่รู้จะพูดไงเนี่ยคือดีอะประกาศเลยครับตรงนี้
เปิดตัวจริงใจไหม
โอชิไปเลย
เลียวไหมเรียว
เนี่ยผมตามปีหนึ่งเพิ่งประกาศโอชินะพี่ถึงแม้จะแบบออกนอกหน้าเยอะนะในวงนี้มิวเฮ้ยน่ารักคนนี้น่ารัก
นี่ขนาดมา ครั้งเดียวใบเดียวอ่ะโอชิไปเลย
เออมันต้องอย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้
คือเราจริงๆเราก็สนใจมาตั้งแต่แบบเดบิวต์แล้วไงแต่เราแค่แบบไม่ได้แบบประกาศจริงจังเลยเราแค่อยากลองมาเจอจริงๆก่อน
ได้มันต้องเจอตัวจริงก่อนถึงจะรู้ว่า
สรุปซีเจมผมก็มีโอชิแบบจริงจังแล้วนั่นคือน้องมิวนะครับผมกาดเลยคลิปนี้
ยอด คามิไหมประกาศไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่ก่อนไปเจอที่ห้องเนาะพี่พี่นิวรู้สึกไงบ้างวันนี้
วันนี้เหรอดีคือจริงๆวันนี้จับมือน้อยมากห้าใบเอง
อ๋อห้าใบ
แต่ว่ารู้สึกว่ารู้สึกดีทุกใบเพราะเราตั้งใจเลือกเมมที่เราอยากไปจับจริงๆเท่านั้นนะ
มันไม่ใช่การแบบไปจับแบบเฮ้ย
เหมือนลองอ่ะ
เออเหมือนลองอะไรไม่ใช่อย่างนั้น
แต่อันนี้รู้สึกแบบเออเราอยากไปหาอยากไปคุยจริงๆก็ดีอ่ะดีแหละ
วันนี้แม่งเป็นวันที่กูเหนื่อยมาก เหนื่อยอะถ่ายคลิปเนี่ยแหละเยี่ยมเหนื่อยชิบเป๋งเลยพลังงานเยอะแต่ว่าได้จับมือเหมือนกันก็รู้สึกมีความสุขได้เจอเพื่อนๆกลุ่มอะไรเงี้ยทุกคนได้กลับมารวมตัวกันได้เห็นบรรยากาศเดิมๆรอ
ใจพี่จริง พี่
อืม
ส่งอะไรเงี้ยรู้สึกดีแบบเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เจอมานานแล้วอะ
ซี จี เอ็ม ดีมากชอบ
แล้วก็ซี จี เอ็ม คุ้มค่ามากใครที่มารอบเนี้ยรอบรอบกรุงเทพที่ ซี จี เอ็ม มาถือว่าดีไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะแต่มันดีแบบเกินคาดอธิบายไม่ถูกของ ซี จี เอ็ม อ่ะชอบจับคนใหม่ๆเพราะว่าเหมือนกับน้องแต่ละคนมีของที่แบบมีเรื่องราวมีอะไรบางอย่างที่แบบเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกจับน้องคนนั้นคนนี้แต่ว่าถ้าเราไปจับจริงๆจะแบบโอ้โหไม่ธรรมดาหลายคนเกินคาดวันนี้มาจับน้องมิ้วอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
น้องแบบสายตามันออกมาเลยว่าแบบเขาอยากให้เรามาหาอีกอะไรเงี้ย
ใช่ครับสายตาคู่นั้นจะหนีรอดได้ไงเสียงอาจจะแหบแต่ละคนเพราะว่าเมื่อกี้เจอซึ่งหนักมาอยู่เหมือนกัน ใช่ใช่ ตะโกนแบบยับเลยอะแหบกันทุกคนเลยเอาเป็นว่านั่นแหละครับเป็นความรู้สึกของพี่ๆที่มาในวันนี้เนาะหวังว่างานหน้าก็จะมีความสนุกอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมกลับมาอีกนะครับผมหลังจากที่เราแบบห่างหายจากโควิดไปนานเนาะบรรยากาศอย่างนี้นะครับผมเอาเป็นว่าไปฟังความรู้สึกของผมแล้วกันนะที่ห้องเจอทุกคน ก่อนจากกันไปก็ขอฝากช่องทางโซเชียลมีเดียผมละกันนะทุกคน มีทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี นะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ไปกดไลค์กด Follow กันได้นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง SN Memory ด้วยละกันนะครับผม แล้วก็ฝากไปติดตามคลิปช่องวิดีโอแล้วก็พี่เพชรด้วยละกันนะครับที่ผมไปร่วมถ่ายในวันนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมซันเนเดนจากช่อง SN Memory ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะผม เอาไว้เจอกันใหม่ในอีเวนต์หน้าละกันนะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ บ๊ายบาย